สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ทุกคนตำนะคะตำแซบๆนัวๆนะคะ ทุกคนตำแซบๆนัวๆตำลาวนะคะ สูตรเม็ดเดียวของเราเลยนะคะ งวดที่ผ่านมาได้กันไหมเนาะนะคะเจ็ดหกห้าสามนะคะ เข้าทั้งหกเข้าทั้งห้าเลยนะคะ โอ้รู้สึกว่าสูตรดั้งเดิมนี่จะเดินดีนะคะ สูตรดั้งเดิมไปต่อนะคะ สูตรดั้งเดิมเด้งเลยนะคะ ใครไปห้าหกนะคะแอดเออไปไม่ถึงห้าสามนะคะ ไปไม่ถึงห้าสาม ห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสองสามนะคะ ใครไปไปตัดเล่นก็คงจะได้นะคะ ทุกคนโอ้มันคือบอกหาหนึ่งสองสามเนาะ เอามาดูนะคะ วันศุกร์นี้จะเป็นตัวไหนอะไรยังไงนะคะเพิ่นจะให้ตัวไหนเนาะเลขโลงศพนี่คงไม่มาแล้วละมั้งนะคะ ทุกคนนะคะ <laughs> คงสิบ่มาแล้วเนาะอ่ามาดูกันนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังเด้อกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรเม็ดเดียวนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะแอดก็นี่นะคะ ก็จะเจาะให้นะคะ จะเจาะให้เจ็ดหางนะคะ ทุกคนนะคะเจ็ดหางนะคะ ตัวหลักเป็นห้านะคะ ตัวงบน้อยสองนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็จะฟันเม็ดเดียวนะคะสามตัวหนึ่งตัว แล้วก็ชุดสี่ตัวหนึ่งตัวนะคะ แต่วันนี้นะคะ รอบนี้แอดขอฟันชุดเอ่อฟันชุดเอ่อเอ่อเม็ดเดียวนะคะสามตัวกับสี่ตัวนี่ฟันเป็นอย่างละสองหางนะคะ เฉพาะวันนี้นะคะรู้สึกชอบนะคะ รู้สึกชอบส่วนตัวนะคะ รู้สึกถูกชะตากับตัวเลขนะคะ ก็เลยกลับหัวให้นะคะ มีหกมีเก้าแน่นอนว่าสัน เอฟ ซี ว่ากลับหัวให้นะคะ เอางวดที่ผ่านมานะคะ ออกเจ็ดหกห้าสามนะคะเจ็ดหกห้าสามป้าถ้าสี่มานี่เนาะถ้าเป็นเจ็ดหกห้าสี่นี่เรียงเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เกือบมาเรียงบนเลยนะคะนี่เนาะ งวดก่อนนี่แอดก็ เอฟ ซี ถามนะคะ เอฟ ซี สอบถามนะคะแอดชอบตัวไหนวสันนะคะแอดก็ห้าหกหกห้าทั้งใจเลยนะคะ รู้สึกชอบเฉยๆนะคะ รู้สึกชอบเฉยๆนะคะ ทุกคนนะคะ แต่ว่างวดนี้นะคะงวดนี้ชอบตัวไหนนะคะ ชอบตัวไหนอ่าเซนส์มันยังไม่พุ่งแรงนะคะ โอ้งวดก่อนแอดชอบห้าหกเนาะมันออกหกห้าสาม โอ้ยเนาะค่ะเอาขอให้มาอีกนะคะ ขอให้เดินต่อขอให้แอดมือแม่นนะคะ เลือกถูกอีกนะคะ ทุกคนนะคะ สูตรนะคะมันก็มีเด่นหลายตัวนะคะ เราก็คัดออกมาตัวชนนะคะ บางทีมันก็ชนสองตัวสามตัวนะคะ บางทีชนตัวเดียวเด่นจริงๆ บางทีมันก็ไม่มานะคะ บางทีก็เป็นตัวรองเด่นมานะคะ เอาแคปเอานะคะ ทุกคนสูตรดั้งเดิมนะคะ นี่คือสูตรดั้งเดิมนะคะ เป็นสูตรแม่นะคะ สูตรแม่ของอ่าสูตรเม็ดเดียวนะคะ ซึ่งชนกับอาจารย์ปัญญานะคะ งวดนี้ชนอาจารย์อาจารย์เสียวเลย <laughs> อาจารย์ใจคอบดีละค่ะ ชนอาจารย์ปัญญาเลยนะคะแอดได้สามสี่ค่ะ งวดนี้แอดได้สามสี่นะคะ ทุกคนเอาพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะ แอดได้สามสี่นะคะ งวดนี้อ่ะแคปเอาเลยจ้ะ สามสี่นะคะสามสี่ค่ะทุกคนมันก็ต่ำเท่าละจ้ะ แอดแล้วชอบเลขสูงๆไปอย่างนั้นนะคะแต่ว่าสูตรมันให้อย่างนี้นะคะบ่อยากลืนสูตรลืนคู่เนาะแต่ว่าชนอาจารย์ปัญญาทั้งสามทั้งสี่เลยนะคะสามสี่นะคะทุกคนงวดก่อนนี้ให้ห้าหกนะคะเด้งเลยนะคะอ่ะเริ่มเดินแล้วนะคะปรับสูตรใหม่นะคะปรับสูตรใหม่ทุกคนนะคะ เอานี่นะคะสูตรดั้งเดิมของเรานะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะสายวิ่งสายลูดนะคะทางนี้เลยนะคะเราก็จะเอาไว้ในสูตรเม็ดเดียวนะคะทุกคน เอาแคปเอาเลยนะจ๊ะทุกคนนะคะ สามสี่นะคะสามสี่นะคะอ่าแคปเราจะเห็นไหมคะทุกคนนะคะเห็นชัดเจนไหมนะคะเห็นทุกตัวไหมนะคะสามสี่ค่ะทุกคนให้ไปที่สามสี่นะคะ ให้ไปที่สามสี่จ้ะทุกคนนะคะสำหรับสายลูดนะคะอันนี้เป็นสูตรบนล่างเลยนะคะโอ้บ่คิดอย่างดอกแอดขอแค่ลูดมันเข่าเนาะว่าสันนะคะวันจันทร์นะคะวันจันทร์วันพุธนะคะวันพุธอ่าไปได้นะคะผ่านฉลุยแล้วนะคะวันพุธเด้งนะคะอ่าวันศุกร์นะคะมาดูกันนะคะวันศุกร์จะเป็นยังไงนะคะ สามสี่จ้ะถือว่าเลขอยู่แถวแถวนี้นะคะถือว่าสี่เริ่มเดินเยอะอยู่นะคะช่วงนี้นะคะเนี่ยถือว่าเลขมันอยู่สองสามสี่เนาะใช่ไหม อ้าวว่ากันไปนะคะทุกคนก็ขอให้มันมาอีกนะคะจะกอดคอกันมาไหมอ่ามาดูสูตรเม็ดเดียวของเรานะคะแอดจะให้ตัวไหนนะคะเม็ดเดียวเคียวทั้งวันนะคะ อ้าวนี่สูตรเม็ดเดียวของเรานะคะแอดก็ชนอาจารย์นะคะชนอาจารย์ปัญญาเลยนะคะทุกคนนะคะงวดนี้นะคะหวยบ่แม่นสิรวยยกซ่องอยู่บ่จ้ะเอาลองดูเด้อค่ะทุกคนนะคะได้แบบนี้นะคะว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางเนาะทุกคนเนาะ เอานี่นะคะแคปเอาเลยนะคะทุกคนนะคะ สามสี่นะคะแอดฟันไปที่สี่นะคะแอดเลือกสี่นะคะสูตรเม็ดเดียวนะคะชนอาจารย์ปัญญาเลยนะคะสบายใจเลย เอฟ ซี บอกนะคะจะได้ไม่เปลืองงบประสันติเอาขอให้มานะคะขอให้ชนกันแล้วมาอย่าพาอาจารย์ชนตึกนะคะใคร แอดนี่เดี๋ยวไปชนสูตรอาจารย์นะคะอาจารย์เสียวเลยนะคะ สี่นะคะแอดให้สี่ค่ะสี่สาม สี่สี่ สี่ห้าแล้วก็สี่หก สี่เจ็ดนะคะสี่แปด สี่เก้านะคะทุกคนนะคะงบน้อยนะคะ เป็นสี่แปด สี่เก้านะคะ อ่ารอบนี้นะคะชุดสามตัวกับชุดสี่ตัวนี่จะให้สองหางนะคะคือสี่แปดเก้าแล้วก็สี่แปดหกนะคะแอดก็กลับหัวให้นะคะสี่ แปดเก้าศูนย์แล้วก็สี่แปดหกศูนย์นะคะแอดเห็นมันโอ้คือสวยแท้ว่าสันแอดก็เลยกลับหัวให้ เอฟ ซี ดีกว่านะคะอ่ะรู้สึกว่ามันถูกชะตากับมันพอดีนะคะสี่หกแปดเลขบ้านอีกอันนึงนะคะเลขเถียงหน้าหน่อยค่ะ สี่แปดหกนะคะเถียงหน้าหน่อยพอดีเห็นสี่แปดเก้าแล้วค่ะเลยกลับหัวสี่แปดหกให้ เอฟ ซี นะคะ พอมาดีมันมาบรรจบตัวนี้พอดีนะคะแอดก็เลยโอ้สวยจังเลยนะคะก็เลยโอ้นี่นะคะสี่แปดหกศูนย์นะคะทุกคนอ่ะลองดูเด้อส สี่แปดเก้า สี่แปดเก้าศูนย์ นะคะ สี่แปดหก นะคะ สี่แปดหกศูนย์ อ่าลองดูนะคะ ขอให้มาอีกนะคะ ขอให้มาอีกสายลูดนะคะสำหรับสายลูดลูดเท่านั้นที่รอดบ่คะ สายวิ่งสายลูดนะคะ งวดนี้ให้ไปที่สี่ค่ะ บนล่างเลยนะคะ ทุกคนบนล่างงวดนี้ให้ไปที่สี่นะคะเอาลองดูเด้อจ้ะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ โชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอให้นะคะ ถ้าชอบก็ค่อยจัดค่อยตามนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขจะมาตัวไหนนะคะ ส่วน เอฟ ซี นะคะที่ขอเลขผีบ้ามานะคะทำไมมาค่ำจังแอดนะคะ อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าแอดนะคะไปไปเอ่อเขาอยู่มันเป็นตลาดเย็นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแอดก็จะไปขอแนวทางเขาเนาะก็จะมาเย็นๆหน่อยนะคะ จะพยายามไม่ให้เกินหกโมงนะคะ ทุกคนนะคะเออก็ไปขอเขาอยู่ตลาดเนาะมันก็เลยต้องค่ำหน่อยนะคะ ทุกคนนะคะค่ำแน่ค่ะ โซแน่พูนแน่นี่แน่ไปตลาดเนาะทุกคนนะคะ ทิ้งไว้ให้เขาเขียนเองนะคะ มันก็สิหลายโตแล้ว เออหรือให้เขาเขียนเขาเขียนเขาก็เขียนแล้วค่ะ ทุกคน <laughs> กลับมาอีกทีก็จะเต็มหน้ากระดาษนะคะ เอานี่นะคะ สถิติเม็ดเดียวนะคะ ทุกคนนะคะ อ่าแอดก็จะได้ไปขอกับเขานะคะ ไปขอพี่บ่าอยู่ตลาด อ่านี่นะคะ ทุกคนนะคะ เอานี่เนาะสี่นะคะสี่แปดสี่เก้านะคะสี่แปดเก้า สี่แปดเก้าศูนย์นะคะ ทุกคนนี่นะคะ สถิติสูตรเม็ดเดียวนะคะ ตั้งแต่เปลี่ยนหน้าใหม่นี่เพิ่งเข้าเห็นชัดเจนไหมเนาะนะคะ เก็บไว้ดูนะคะ ทุกคนแอดก็เก็บสถิติไว้ให้ดูนะคะเออเอาไว้ให้ดูเป็นแนวทางนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ทุกคนเลขพี่บ่าเนาะเออพี่บ่าอีหลีเหรอคะ โอ้ยมันแต่ว่ามันไปเข้าฮานอยกระจุยกระจายเลยนะคะ <laughs> โอ้วันไหนที่ขอเลขผีบ้านะคะ ไปเข้าหวยฮานอยกระจุยกระจายเลยนะอ่ะเดี๋ยวแอดไปขอมาให้นะคะ ทุกคนนะคะ ไม่เกิน ไม่เกินอ่าหกโมงเย็นนะคะ ไม่เกินหกโมงเย็นแน่นอนนะคะ เพราะว่าหลังหกโมงเย็นนี้แอดจะลงเล่นทั้งวันแล้วนะคะ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะก็เดี๋ยวจะไปขอมาให้เด้อค่ะ ทุกคนนะคะ ก็ค่ำหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นตลาดเย็นนะคะแอดไปขอเขาอยู่ที่ตลาดนะคะ ทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอให้เด้อสวัสดีค่ะ โชคดีจ้า ให้ดูครบแล้วเนาะเม็ด